วันนี้เราจะมาพาชม Startup Open House
ไม่มีโตเกียวเหรอ
ชอบคุณจี
อันนี้เป็นไส้ที่แบบน้องเกรซเป็นคน present อันนี้แอบชอบส่วนตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยอร่อยไม่อร่อยมันคืออร่อยเข้าใจไหม
สวัสดีค่ะ ชื่อก้อยนะคะเพียทะเลค่ะ
ได้ดูซีรีส์ Start-Up ไหมคะ
ดูค่ะ รู้สึกโดนคุณจีตก
เราอยากมีไฟเหมือนน้องๆเขาเหมือนกันเหมือนในเรื่องเลย ตอนนี้ก็กะจะทำ AI สักตัวหนึ่งเหมือนกันค่ะอ๋อล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
สวัสดีค่ะ ชมพู่โปรดิวเซอร์ของ Startup นะคะ วันนี้เราจะมาพาชม Startup Open House นะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะว่าในงานมีอะไรบ้าง สำหรับการลงทะเบียนนะคะ เราจะมีของที่ระลึกแจกสำหรับแฟนคลับด้วยนะคะ นี่
ช่วงนี้คุมน้ำหนักอยู่ ก็เลยกินชานมปั่นกับ
เป็นแป้งโปรตีนนะครับเนี่ย
อ้าวมันไม่กินโตเกียวอ่ะ
ฮะ
ไม่มีโตเกียวเหรอ
ชอบคุณจีชอบคุณจี ยอม
อันนี้ชาฝันเย้
Fighting ค่ะ
สวัสดีครับ
Fighting
ยินดีต้อนรับสตาร์ทอัพหน้าใหม่ทุกท่านเข้าสู่ Sandbox สถานที่สำหรับสตาร์ทอัพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia นะครับ วันนี้ครับเราจะมี 2 บริษัทที่จะมานำเสนอสุดยอดขนมโตเกียว ขอเชิญบริษัทแรกเลยครับสามกรไทเทค
พวกเราสามกรไทเทคนะครับไข่ก็เป็นไข่อารมณ์ดีเช่นกันนะครับผมไข่นี่ก็ออกมาจากไก่ที่ได้รับการทำเพลงมาแล้วนะครับผมซึ่งไข่เนี้ยบอกเลยว่าไข่แดงมีสัดส่วนประมาณ 37.2% ของไข่ขาวนะครับผมก็เรียกว่าก็ไข่ปกติเลยครับผมครับ ผมเชื่อว่าจะดีกว่าของคุณจีแน่นอน
ขอเชิญบริษัทที่ 2 ครับ คุณจิรพัฒน์ปานสุบิน Venture Capital ครับ
สวัสดีครับ ผมจิรพัฒน์ปานสุบินจาก Venture Capital นะครับ สิ่งที่ทาง Venture Capital ของเราได้นำเสนอนะครับ นั่นก็คือนี่ครับโตเกียวอกไข่อกไข่อะโวคาโด
อกไข่
5 4 3 2 นอกจากเราจะอิ่มอร่อยแล้ว เรายังสามารถได้คุณประโยชน์จากมันด้วย
อันนี้เป็นไส้ที่แบบน้องเกรซเป็นคน present ไส้อะโวคาโด อันนี้แอบชอบส่วนตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยอร่อยไม่อร่อยมันคืออร่อยเข้าใจไหม
ประทับใจมากเลย
เราจะเข้ามาซ้ำเติมหรือเปล่า
อร่อยจริงอร่อยจริงรสอ่ะ
อันนี้คือ
อันนี้อะไรวะ
กะเพรา
แป้งแอบติดแป้งแอบติดนะ
ตัวคุณจีที่หลายๆคนอาจจะรู้สึก
แต่ว่า รสชาติแบบเป็นไง
ครับอันนี้ก็จะมี น่ารักอ่อนหวานมีแบบหน้าอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีดราม่าด้วยแล้วก็จะเป็นแบบหลายซีนเลย
ครับ ตอนนี้ on air
สามกรสามแซ่บ
feedback ถึงตัวยังไงบ้างก้อย
มันกะเพราอร่อย
แล้วให้โหวตของใคร
ถ้าลำเอียง
เฮ้ยทำไมอ่ะเฮ้ยทำไมอ่ะ
ให้เกรซ วัยนี้แล้วเราก็ต้องดูสุขภาพด้วยก็ต้องมีอะโวคาโด โอเคนะเกรซ
คุมคนได้หน่อย
ฉายไม่ถึงเดือนทำยอดวิวทะลุ1 ล้านแล้วนะจ๊ะเอาปรบมือจ้า
สุดท้ายต่อทองแล้วร้องไห้นะครับ
จริง ร้องให้ความซึ้งเหรอครับ
เหนื่อย
สวัสดีครับ มาร์ทกฤษณะครับ หรือว่าคีคิรากรนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันพิเศษ เพราะว่าเป็นวันที่มี Startup Open House ครับ วันนี้อยู่กันที่ Sandbox ที่ที่เราถ่ายทำกันจริง ๆ เลยนะครับ ซึ่งบรรยากาศวันนี้บอกเลยว่าทำถึงมากทำถึงยังไงนั้นตามผมมาดูครับ นี่เป็นเวที Sandbox ของพวกเราครับนี่คือบรรยากาศทุกอย่างเหมือนวันที่ถ่ายมากๆครับบอกเลยว่าวันนี้ถ่ายยังไงก็งานก็เป็นอย่างนั้นเลย นี่ตอนนี้พี่เกตกับพี่ทะเลกำลังสัมภาษณ์อยู่ครับแอบไปดูแอบไปดู เสียงดังไม่ได้ครับ เดี๋ยวเข้ากล้องเขาไปดูบรรยากาศกันดีกว่า ก็ตอนนี้หาพี่เบลกับพี่ก้อยไม่เจอครับ แต่ว่ามีภารกิจต้องไปกันต่อ เดี๋ยวฝากติดตามด้วยครับว่าจะเป็นยังไง ไปกันต่อเลย
ผมคุณนี่นะครับจาก TikTok คนในเวิร์ดแล้วก็เพจเจ้าชายลงหนังครับเป็นแฟนคลับคุณก้อยอรัชพรครับแล้วก็เบล kemisarap ครับผม
ค่ะมาจากบ้านน้องอัพที่รับบทน้องกรในเรื่อง Start-Up นะคะ
วันนี้เอาอะไรมาฝากน้องอัพด้วยเอ่ย
ของขวัญจากแฟนคลับค่ะมาโยของอัพค่ะ อันนี้คือของขวัญที่นำมาให้น้องอัพวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อก้อยนะคะ มาเชียร์แบงค์ค่ะ เชียร์ทะเลค่ะ
ได้ดูซีรีส์สตาร์ทอัพไหมคะ
ดูค่ะ รู้สึกโดนคุณจีตก <laughs> วันนี้ก็เลยเชียร์แบงค์ด้วยแล้วก็แอบปันใจให้คุณจีนิดนึง
1 2 3
ไปแบบซ้อมกันดิ
แป๊บนึงพี่ สวัสดีค่ะ
มาโย
ของพี่กรณ์นะคะ
แล้ววันนี้บรรยากาศที่งานในงานนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับบรรยากาศคือเหมือนมา Sandbox จริงๆเราบอกเลยว่ามันอลังการมากแล้วก็ตื่นตาตื่นใจครับแล้วก็จัดในสถานที่ที่ดูเทคโนโลยีก้าวหน้าครับมันสวยงามดูทันสมัยครับแล้วก็ได้ feel เหมือนในเรื่องจริง ๆ เลย
เห็นแล้วเหมือนในซีรีส์ตอนที่เปิดตัว EP แรกเลยค่ะ
ดีใจค่ะ เหมือนได้มาออฟฟิศ Sandbox จริง ๆ ค่ะ เราอยากมีไฟเหมือนน้องๆเขาเหมือนกันเหมือนในเรื่องเลย ตอนนี้ก็กะจะทำ AI สักตัวหนึ่งเหมือนกันค่ะ อ๋อล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ประทับใจอะไรในซีรีส์สตาร์ทอัพคะ
ชอบตรงที่เนื้อเรื่องกระชับอะค่ะ รู้สึกว่าทีมงานอะตั้งใจเรารู้เลย เราดูเรารู้เลยว่าทีมงานอะตั้งใจทำออกมาได้ดีมาก มีการปรับให้เข้ากับสังคมไทย แต่ชอบจริงๆก็คือกระชับแสดงทุกคนนะคะ เล่นบทบาทน่ารักมาก พี่น้องกรณ์น่ารักมากๆ
ได้ข้อคิดอะค่ะ ทั้งมุมของเพื่อน มุมของการทำธุรกิจ
ฝากบอกอะไรให้กับพี่เบลหรือว่าก้อย
สำหรับคุณก้อยอรัชพรนะครับอย่างที่ได้เขียนโน้ตบอกไปก็คือเป็นกำลังใจให้ครับเอาใจช่วยแล้วก็ติดตามต่อไปครับผมส่วนคุณเบลนะครับก็เช่นกันครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้คุณเบลด้วยนะครับผมจะติดตามจากนี้แล้วก็ต่อไปแน่นอนครับผมสำหรับใครที่ชอบความเป็นเทคโนโลยีครับจุดไฟฝันในการทำธุรกิจกับสตาร์ทอัพนะครับเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ตอบโจทย์และจะปลุกไฟแนวความคิดในตัวคุณได้ ก็ติดตามกันนะครับกับสตาร์ทอัพเวอร์ชันไทยนะครับติดตามได้ที่ทาง True ID ครับผม
ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ขอให้พี่น้องกรณ์สมหวังกับพาฝันเร็วๆ แล้วก็ไม่โกหกเขานะลูก รีบบอกความจริงเขานะก่อนที่จะเสียใจ
ก็จะบอกว่าสู้ๆเป็นกำลังใจให้ค่ะ แล้วก็จะคอยดูผลงานตลอดค่ะ ฝากให้ทุกคนนะคะ ติดตามซีรีส์ Start-Up นะคะ ตอนนี้กำลังเข้มข้นมากๆเลย แล้วก็ฝากน้องแบงค์ด้วยในอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ
ฝากน้องๆด้วยนะคะ น้องๆทีม Sandbox แล้วก็กลุ่มสามกรไทเทคนะคะ ฝากด้วยนะคะ Up to you ค่ะ
สวัสดีครับดีเจออมเขมรัตน์นะครับ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับกับ Start-Up นั่นเอง รับรองว่ามันครบรสทุกอารมณ์ดูตัวอย่างไปแล้วหลาย mood มาก ๆ เลยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ True CJ ลาไปก่อนแล้วนะ สวัสดีครับ